สวัสดีครับ พบกันกับนิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอบนนะครับ มาสด้า 2 Sky Active นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจอทัชสกรีน 9 นิ้วนะครับ ลูกเล่นนะครับมากมายนะครับ มีทั้งโคมนะครับ แล้วก็แผนที่นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ Netflix นะครับ พัฒนาขึ้นมานะครับ คือมี Netflix ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถดูได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมาดู YouTube ฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้เลื่อนมากนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเน็ตของลูกค้าด้วยนะครับ ว่าเน็ตลูกค้าจะเร็วจะช้าขนาดไหนนะครับ เรามาฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถใช้มัลติมีเดียจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตัวนี้ เสียงดีด้วยนะครับ ตัวนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ หน้าจอเป็นจอเป็นเลนส์แก้วนะครับ ชัดเจนนะครับ รูปภาพเสียงแล้วก็สีนะครับ
ฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนอยากขอก่อนนอนละเมอให้เธอกล่อมนอนตอนนอนจะเออ ต้องยันเช้าเลยตื่นมาแล้วมันก็จะบ่ายสองมันก็จะมีสาวๆรอเป็นหลายรอตอนนี้อยากพร้อมแล้วจริงๆจะมีเธอ
ตัวนี้นะครับสามารถใส่เกียร์ถอยได้เลยนะครับ ภาพมันก็จะตัดมาเป็นกล้องถอยให้นะครับ รวดเร็วมากนะครับ ตัวนี้ ปื๊ดๆนะครับ แล้วก็เรามาดูความคมชัดนะครับ ความคมชัดของตัววิดีโอนะครับ ว่าภาพคมชัดขนาดไหนนะครับ
จอ QLED จอ QLED
ตัวนี้นะครับเป็นจอ QLED นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทางร้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ
แรมเท่าไหร่
2/16 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะเพิ่มตัวไหนนะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ แค่เรา ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ราคาโปรนะครับ ที่นิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ที่เพจนิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับ หรือไม่ก็ 0946393296 นะครับ
เรามาฟังเพลงกันต่อเลยค่ะ ดู Google Map อ่ะ ขวานบี เอาเลือกเพลงหน่อย
เธอฉันงามกว่าใคร พูดจากใจไม่ได้แกล้งอำ ยิ่งกว่านางในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบาย ยอมให้เลยหมดตัวอย่างไม่กลัวที่จะอดตาย
รสชาติที่คุณชื่นชอบกลับมาแล้วกับ Magnum White Almond ฟินไปกับ
ฟังโฆษณาไปด้วย
white chocolate จากเบลเยียม
ลูกค้าสนใจติดต่อได้นะคะ
เรื่องที่เด่นมามุกไฟพรชัยในโอขอขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักเริ่มเป็นทางการในวันนี้
สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอเคเรคคอร์ด กัญญาดาหนอนขิด พร้อมกับระบบเสียงหวานปานขนมเค้กเอกสาวชัยภูมิร่วมกับรถแห่ทีเด็ดของมุกไฟพรชัยและหน่วยที่2ระบบเสียงช้างออดิโอซิสเต็ม และขอบคุณไปยังผู้จัดงานดีๆในวันนี้ขอบพระคุณ
ไหลปืดไหลปืดเลย
ขอเสียงคนที่อยากสนุกหน่อยแล้ว โอ้โห เสียงดังฟังชัดกันเลยทีเดียว โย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 